สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ดีนะคะ พบกับช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศการลงสับปะรดของ เอฟ ซี บัวบานอีกแล้วนะคะ ก็เป็นรอบที่สี่แล้วนะคะ วันนี้ที่ช้างตกงานเราจะได้กินสับปะรดกองโตๆนะคะ จากน้ำใจของ เอฟ ซี บัวบานนะคะ วันนี้พ่อของน้องแสนคูณก็มาช่วยลงนะคะ เพราะว่าคุณคุณป้านะคะ ได้นำช้างมาจากเกาะช้างเนาะก็กลับมาอยู่บ้านเรา ก็เป็นหนึ่งในช้างตกงานนะคะ วันนี้พี่ป้อมก็มาเอาหญ้าให้กับ น้ำเพชรนะคะ แม่น้ำเพชรกับน้องนพรัตน์เหมือนกันนะคะ บรรยากาศชาวช้างนะคะ ก็จะให้ควานช้างผู้ชายนะคะ ขึ้นโยนสับปะรดนะคะ เพราะว่าต้นสับปะรดก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ ต้องใช้ผู้ชายที่ร่างกายแข็งแรงนิดนึงเนาะ ก็ สับปะรดกองนึงนะคะ ก็ต่อช้างหนึ่งเชือกนะคะ ก็จะได้ราวราวๆประมาณแปดสิบต้นถึงหนึ่งร้อยต้นนะคะ ตอนนี้สมาชิกมา ลงสับปะรดก็เริ่มน้อยลงนะคะ เพราะว่าทุกคนต่างขนช้างเข้าไปที่งานช้างกันเริ่มเยอะแล้วนะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็มาเที่ยวงานช้างสุรินทร์ของเรานะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ ก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ขนช้างเข้าไปที่ในตัวสุรินทร์กันเยอะแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังเหลือช้างตกงานบางเชือกนะคะ ที่ไม่ได้ขนเข้าไปอย่างเช่นสามสาวดาวซิ่งนะคะ ก็ไม่ได้ไปร่วมงานช้างนะคะ ว่าไงคะแม่แสนคูณจะคือ ระวังสับปะรดโยนใส่ตาเด้อ ยืนคุม
ปักก็ได้มีอันเดียว เลยเลย
ไม่มีไม่มา ไปเลยไปกันได้อยู่ ผู้ฝ่ายไปกันได้อยู่ พ่อเนี่ย
ได้ถือ ได้ถือมาไว้ให้น้อยเด้อ
เวลาเขาจะเอาทุกขาดเลยเราปักไปเลย
อย่านะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศการร่วมมือร่วมใจนะคะ ที่ช่วยกันลงสับปะรดนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณเสือคุณสิงห์นะคะ ที่เป็นสะพานบุญอีกครั้งต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้ชาวช้างตกงานมีสับปะรดกองโตๆได้กินอิ่ม แล้วก็ต้องขอขอบคุณในน้ำใจของ เอฟ ซี บัวบานมากๆเลยนะคะ ยามวิกฤตแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ ต่างเจอวิกฤตเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าปัญหาจากโรคระบาดไวรัสโคโรนาหรือไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า นะคะ ช่วงนี้ก็อากาศก็เริ่มหนาวแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ไม่ได้มาลงถึงคน ไปไปไป ไปเสือ ไปไป นั่นเลยเอาอีกเอาอีก
อันนี้สามกองของสามสาวดาวซิ่ง
ดูสามสาวดาวซิ่งปังอยู่พุ่นแล้ว
เพราะว่ารู้แล้วว่าพี่พี่ พี่ป้อมโยน
คุณสามสาวดาวซิ่งของเจ้าเขาปักแล้ว
โอ้บอโอ้ยแผ่ทากแผ่ทากพี่ป้อมด้วยสันนี่
ทำแผนอยู่ไง
อันนี้ของนพรัตน์ครับ
โอ้นพรัตน์น้ำเพชร
ลงแล้ว
สินทรัพย์ แล้วสินทรัพย์ล่ะ เขาจองไว้ให้แล้วบอก
เขาจ้องไว้แล้วเจ้าประท่านเขาดอก
เดี๋ยวให้น้ำด้วยกัน
ฮะ
เดี๋ยวให้น้ำเลย
บ่ได้จ้องให้
อุ้ยเสียดายจังอะ
อืม
กี่เราสองสาม
ไม่ท่านใจร้ายอย่างนี้ น้องป้อมแล้วนะ
วันนี้ผู้บ่าวหนุ่มผมแดงก็มาแล้วนะคะ
เกรียงเกรียง
มาตายตอนจบ
เกรียงมาแล้วเกรียง อุ้ยใจร้ายจังเลยอ่ะ
เหยียบหน้าเหยียบหน้าเหยียบหน้า
อันนี้ของอะไรเจ้า
คุณแกไม่ตายเลย
ซอยเธอไม่รอบ
อ๋อนี่อ๋อมาตายนี่พอดีเลย
ไม่ได้
นี่พี่แม็กก็มาแล้วนะคะ มาเอาให้กับ
พี่แม่ไงรถ
น้องนพรัตน์นะคะ ก็เป็นช้างตกงานเหมือนกันนะคะ
เราไปเอารถมาว่ะ
กำลังมาเต็มเลย ผู้ใดไปใส่อีก
ไม่ใช่เอาขยะไปทิ้งบอก เพราะว่ามันทางเข้าบ่อขยะเขา
เราน่าจะขึ้นไปนู่นไหม เพิ่งไปฝุ่นหาก็ได้
ตรงไหนก็ไม่รู้จักเนาะ
พูดขึ้นม้วนไปพุ่นเลยบอกขยะไปทางยังงาม
เนาะ
เออเลยไปแล้วว่าไปเอาทางนู้นดีกว่า เพราะว่าตรงนี้มัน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 ขวางทางบางนั้น
จักลองจ้องบ่ทัน
จองมาท่านเขาเทิงเขาเทิง อะไรวะที่จองจองไม่อันนี้นี่อันนี้มาท่านมีคนเอาอันนึง
อันนี้ก็ขนช้างไปงานช้างไงคะนี่
คนไปแล้วค่ะเอาหลังๆให้เขาลงหลายๆเลย
อันนี้ก็เข้าร่วมงานช้างแล้วนะคะแต่ก็ยังมาเอาสับปะรดขนเข้าไปให้ช้างกินที่ในเมืองสุรินทร์นะคะ
ค่ะ เออจะแล้วมันอยู่กับอีหมีตัว
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
มันอยู่กับอีหมีอยู่
การลงสับปะรดของกลุ่มคน เลี้ยงช้างที่ตกงานนะคะ ทุกคนก็ต่างขนกลับมาบ้านเยอะเลยนะคะ
ใช่ เป็นร้อยตัวเลย
อันนี้
เขาบอกว่าอยู่อยู่อยู่ตัวเมืองสุรินทร์ก็เยอะนะ
อืม
ไปเดินออกกำลังกาย
อากาศหนาวไหมคะ ช่วงนี้ก็เดินขยับร่างกายออก
ใช่ ไป ไปเดินออกกำลังกายอยู่สุรินทร์เลย แล้วก็ก็เขาขี่เนาะ อืม เอารถมาเขามา ขยะไปไม่ได้คือเรา
อืม
ต้องให้รถนี้ออก เราต้องขยับแล้วนี่ขยับขึ้นไปทางเทิงเลย เราจะไปดูหมองใหม่ เราต้องเลยบอกขยะไปอย่างว่าเนี่ย
ใช่ ไม่เขาได้ทิ้งขยะ
แล้วผลกระทบเขาอีกยากอีก
นี่เราก็เดินทางมาจนถึงรอบที่สี่กันแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ อาทิตย์หนึ่งนะคะ จะมาอยู่สองลำรถหกล้อนะคะ ก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ นี่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้ช้างได้กินอิ่ม เพราะว่าสับปะรดกองโตๆนี้ ช้างก็จะกินอิ่มมากๆเลยค่ะ จะอยู่ท้องมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นอาหารที่ช้างชอบมากๆเลยค่ะ อันนี้จะมีแต่ ควานช้างนะคะ ที่รอลงสับปะรดนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น กลุ่มแม่บ้านนะคะ กลุ่มแม่บ้านยืนโสเลกันนะคะ นี่นะคะ จะเป็นฝั่งกลุ่มแม่บ้าน ได้กองยังคะของสามสาวดาวซิ่ง
ได้แล้วค่ะ อยู่ข้างหน้าเลย
อยู่ข้างหน้าเลยนะคะ อันนี้แม่ของยาย่ากับนำโชคนะคะ ช่วงนี้น้องนำโชคก็ไม่ค่อยสบายนะคะ ดีขึ้นยังคะ คุณแม่
ก็อาการท้องอืดก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับค่ะ
อืม
ก็เมื่อวานก็นอนเฝ้าทั้งคืนค่ะ
ก็ เอฟ ซี ก็ไปให้กำลังใจน้องนำโชคได้นะคะ ที่ช่อง
ช่องพังยาย่าพลายนำโชคค่ะ
นะคะ
ขอบคุณนะคะ
คุณค่ะ นี่ก็บรรยากาศการลงสับปะรดของ FC บัวบานเราเนี่ยนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและช่องการเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ